ช้าๆพอแล้วพอแล้ว ยืนตรงนั้นแหละพอ พอพอพอเดี๋ยวตกน้ำ <laughs> ไม่กลัวเลย <laughs> ตรงนั้นแหละ พอ มันเป็นถนนนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ ถนนตรงนี้ค่ะ ถนน น้ำแก่งท่วมมาหมดเลย น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นถนน จุนจุนได้ไม้ไปแล้ว ห้ามให้รองเท้าเปียกนะ อยู่ใกล้ๆถอยออกมาทางนี้เลย ตาเอาไม่ไม้นะไม่เอาให้ จุนจุน โดนหน้าถอยออกจากน้องสิ ตาอย่าเดินลงน้ำนะ เดินละลุยน้ำละ พออย่าเดินลงไปพอเปียก <laughs> ห้ามไม่อยู่แล้ว เปียกแล้วรองเท้าก็เปียกแล้ว เปียกนะตาเปียกนะ <laughs> ไม่ยอมจะเล่นกับพี่ เปียกนะจุนจุนไม่เดินลงไปอีกพอแล้ว ถอยขึ้นไปค่ะ อืมตาเล่นละเนยเล่นน้ำละ อืม เออเอาเล่นนะ <laughs> อืมนะ <laughs> ไงล่ะคะเป็นไงเออ สนุกกันใหญ่เลยเออ <laughs> สนุกกันใหญ่เลยค่ะ อืมอืม โดนหัวแล้วตาโดนหัวแล้ว ล้างมือด้วยตาล้างมือด้วย อืมล้างมือดีๆนี่มันก็ท่วมมาไกลแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ท่วมถนนไปหมด เบาๆนะเบาๆนะตาเดี๋ยวหัวทิ่มนะ จุนจุนพอแล้วถอยขึ้นไป ตามันจะหัวทิ่ม นะนะนะ <laughs> เลอะไปหมดแล้วค่ะ เลอะไปหมดแล้วเออ อย่าขึ้นไปอีก มันจะหัวทิ่มเจตา อืมอืมอืม หัวทิ่มนะ <laughs> ขี้โคลนเต็มหัวน้องหมดเลย วนมาทางนี้ คนละที่อ่ะ เออ ขี้โคลนโดนหัวน้องหมดเลย พอแล้วอย่าลงไปลึก <laughs> น้ำ ขี้โคลนเต็มหัวเลย โดนจุนจุนโยนใส่ จุนจุนโยนใส่ตัวเองนะ โดนตานะ
นี่จัง
ล้างมือดีๆล้างมือดีๆนะล้างมือดีๆ แม่ไม่ได้เสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ อืม โยนไปทางนู้นเดี๋ยวมันโดนน้องล้างมือดีๆ ไม่ต้องไปลึกขนาดนั้นถอยมา ถอยออกมา เออ ล้างมือยัง
อันนู้
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาอันนี้มาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ค่อยมาเล่นใหม่ เล่นไม่ได้หรอก มันโดนเสื้อหมดแล้วไปไปขึ้นไปล้างมือจุนจุนล้างมือ ล้างมือ ไป เออล้างมือไปไปไปพอยัง ไปจะโดนหัวพี่มาขยับมาทางนี้ ไปจุนจุนมาเดินมา ไปจุนจุนไม่ยอมอ้วนไม่ยอมมาจุนจุนมาล้างมือมา จุนจุนล้างมือล้างมือยังล้างมือแล้วก็ไป ไปไปเอาองุ่นไป ตาไม่ยอมนะครับตาไม่ยอม <laughs> พอจุนจุนลุกขึ้นล้างมือล้างมือมันโดนพี่ล้างมือ ล้างมืออ้วนล้างมือ เออไป มันจะโดนหัวน้องหัวพี่ <laughs> แม่ ปาจุนจุนมา <laughs> พอยัง พอยัง <coughs> พอยัง <laughs> ช้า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  ลึกมันลึกไหมน่ะตา <laughs> หวีอย่ากระทืบ กระเด็นใส่น้องหมดแล้ว มันโดนมันโดนพี่มันโดนพี่ โดนหัวน้อง <laughs> ไม่ต้องไปลึกนะไม่ต้องไปลึกนะ ตกน้ำตายนะ <laughs>
ได้
เออ ล้างมือไปไปขึ้นไปจนจนเต็มเสื้อแล้วไป ลุกขึ้นบายบาย <laughs> มันจะหัวทิ่มได้มันอีก อ่ะล้างมือ ล้างมือ มาจนจนล้างมือล้างมา อืม ล้างมา พรุ่งนี้ค่อยสระผม <laughs> ไปเดินพอ ตาล้างมือยัง ไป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 จนจนลุกขึ้นเดิน <laughs> ไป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 เอามาใส่มาล้างก่อน <laughs> ไม่ยอมขึ้นทั้งสองเลย ความวุ่นวายกำลังบังเกิด <laughs> ตะอือหือ ไปไปจะตกน้ำตายไปพอแล้วไปเดินเดิน ไป ไปใส่รองเท้าใหม่ก่อน คู่นี้มันเปียกแล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน ไป ตัวเองเอารองเท้าผ้ามา เออไปเดินไปเปลี่ยนรองเท้า ไปเปลี่ยนรองเท้าที่รถไปเดินไป ไปเดินไป ความวุ่นวายกำลังมัน ไปเดินไปเปลี่ยนรองเท้าเร็วๆ เดินไป เอากลับมานะ มานะ ไม่ยอมค่ะจะลงไปเล่นอีก <laughs> มาเดินมาเร็วๆมาเปลี่ยนรองเท้าก่อน เท้าเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอาเกีย
เอา bye bye ให้หน่อย
ไปดูเอาเกีย
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye สวัสดีจ้าก่อน จ้า แล้วพบกันใหม่นะคะ bye bye ด้วย bye bye <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวแม่อุ้ม